ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แม่คะ โกเมโกเม โกเมโกเมโกเม โอเค stamina หมดละไม่ไหวละ ท่านี้อะไรวะ อู้ โอเคอันนี้น่าจะต้องวิ่งเอาเนาะ ถ้าชาร์จใหญ่ปะ โอ้ยอย่าเพิ่งพ่นไฟหนูหนูยังกินยาอยู่หนูยังกินยาอยู่โอเค โอ้ยไม่กิ้งไม่ทัน โอ้ย ขอโทษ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  อุ้ยมีไฟดักหน้าด้วยแกล้งนอนตายตอนนี้ได้ปะ เหมือนเขาจะไม่ยอมให้เรานอนตายฮะ ครึ่งหลอดครึ่งหลอดมันทำอะไรขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> มันปกติมันบินสองรอบติดแต่ให้รู้สึกว่าใครเหมือนยังแบบ ยังกระพริบตาจากรอบแรกไม่เสร็จแล้วมันก็บินรอบสองแล้วอะแบบ ฮะ ฮะ <laughs> เอ๊ะ ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษด้วยเธอดูไปไหนเนี่ยโอ้ my god หยุดโดดดิ ท่าเนี้ย action มันเยอะมันควรจะปะเออมันควรจะตัดคออย่างนี้ได้ไม่ใช่แบบเมื่อกี้ โดดไปไหน ที่บ้านชาติที่เราเป็นจิงโจ้เหรอคะ แล้วก็แบบว่าไกด์บอกนี่เป็นจังหวะเดียวที่ผมกดล็อกเป้าเลยนะครับอะไรเงี้ยแล้วบอสทำอะไรบอสหนีไปอยู่หลังภูเขาฉันล็อกเป้าไม่ได้จ้า พ่อคุณ <laughs> ละทิ้งไกด์ในสมองแล้วก็ใช้วิธีเดิมอยู่ ไม่เชื่อแล้วไกด์ โอ้ย พอดีว่าประสบการณ์ชีวิตเรามันต่างกันนะ <laughs> พอดีว่าประสบการณ์ชีวิตเรามันต่างกันไปอะไง แยกขับกันเลยนะแบบวิธีการหลบลูกบอลนะเป็นจังหวะเดียวที่ผมจะล็อกเป้านะครับล็อกเป้าล็อกเป้าหลังภูเขาให้ฉันดูหน่อยดิ ล็อกเป้าหลังภูเขาให้ฉันดูหน่อยฉันไม่เคยปลดล็อกเป้ามันยังปลดได้เลย เออเนี่ยมันต้องช้าๆอย่างนี้เออเป็นเด็กดีแล้วค่อยๆใช้ชีวิตลูกนะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ loading moveset ต่ำๆเออแบบโอ๊ยคิดไม่ออกว่าทำอะไรอะไรเงี้ยแบบโอ๊ยค่อยๆคิดโอ้แบบเอออย่างเงี้ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นชีวิตแบบเนี้ยโอ๊ยขอโทษกดตีไง ทำไมตีไม่ติดอ่ะฮัลโหล <laughs> เนี่ยชีวิตชีวิตคนทำการจะมาทำงานเนี่ยโอ้แบบน้องแบบเออ เออเมื่อกี้ฉันกัดอยู่หรือเปล่านะโอ้ยเยอะ เออแล้วก็แบบบินไม่ตัดภูเขา เห็นภาพชัดๆแล้วก็โดดลงมาสไลด์แบบชิวๆแล้วน้องก็จะแบบโอ้โหทำอะไรดีนะ ไม่แน่ใจเลย หืมท่านี้หลบได้จะงกรอ หน่อยอุตส่าห์รอจังหวะมานาน อืม โอ้ยฆ่าฉันเถอะ ขอบคุณที่ยังโดนนะ ขอบคุณที่ยังโดนนะ ซึ้งใจเป็นอย่างมากที่ยังโดนนะ โอ้ อุ้ยหืมอุ้ยไฟลนหน้าอย่างนั้นหลบไม่ได้อ่ะ อึ๊บ มุมพอไหมเนี่ยเหมือนติดคอมแพงอยู่เลยโอเคพออยู่ อ๋อ ไม่ อย่าเข้าภูเขานะอย่าเข้าภูเขานะเจน ไปไหนแล้วอะ เอ๊ะเดี๋ยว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 ระเบิดระเบิดฉ่ำไปปะ อ่าระเบิดอีกปะ ขอตีได้ปะ ขอตีได้ปะ เขาเหมือนจะไม่อยากให้ตีเลย ไอ้ไอ้ไอ้มันท่าอะไรเนี่ยอ่า เออ ยอมโดนระเบิดไปสักรอบก็คงไม่เป็นไรโอ้ยอย่าเอาห่างตบหน้า มามานุ่มนุ่มมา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 อะไรอีก อุ้ยมองไม่เห็น ล็อกเป้าไม่โดน เออว้าว วิววู พอใจยัง ไม่ <laughs> เอ้ยอย่าแคนเซิลตัวเองค่ะลูก ทำไรเนี่ยโอ้ย ถ้าจะขนาดนี้ ฆ่ากันเลยดีกว่านะ โอ้ย เฮ้ยมันทำอย่างนี้อีกแล้วเหรอ โอ๊ยไม่ทัน โอ้ยมันล็อกมันล็อกไม่ได้ โห โห ถามจริงนี่ตอนไหนเนี่ย อีกแล้วเหรอ โหถามจริงตีตอนไหนบ้างเนี่ย ช่วยทำท่าแบบน่ารักน่ารักอะไรๆเฮ้ยทำไมตัวละครไม่วิ่งเอ้ย โอเคมันหนี นี่ล่อซื้อสุดใจแล้วนะ วิ่งสิลูกวิ่งเอ้ย เฮ้ยหลบได้เฉย มีโล่กันครึ่งโว้ยอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ โอ้ย จบสักที จบยังตีเพื่อความชัวร์โอเค ขอบคุณไข่มุก ขอบคุณไข่มุกครึ่งหลอด อาริกาโต อาริตากาโตไข่มุกนะไม่มีเธอฉันไม่รอด ก็แค่น้องไก่ไม่ขนามือไฮไฮโอ้โหน้องไก่ก็ยากละ สุดยอดขอบคุณครับ ด่าเกินด่าทั้งไลฟ์อะ ว้ายมีอีกร่างเหรอเนี่ยถ้ามีอีกร่างฉันว่าน่าจะมีคนติดกับฉันไปอีกหลายคนเลย หน้าเข้าห้องน้ำแล้วชนะ ขอบคุณสแลนด์หนึ่งร้อยบาทเก่งมากจะพยายามแล้ว ไอ้ท่านั้นน่ะคือให้ให้